สตังค์หล่อมากเลยทุกคนหล่อ
เรียนสามารถ
นักมีนักเรียนนะคะมา
ชมช้างได้นะครับแล้วก็จองจุดที่จะป้อนอาหารช้างได้ก่อนนะครับ
สีสันนะคะวันช้างไทยเนาะ
จุดถ่ายภาพไปจนถึงด้านที่ตะวันตกสุดคือหอคอยนะครับ
พี่สตังค์หล่อมากเลยนะคะแม่แม่แม่รักขออนุญาตชมพี่สตังค์หล่อ
วันนี้ให้ คณะครูนักเรียนได้ร่วมสนุกกับช้างอย่างเต็มที่นะครับ
เห็นไหมแม่แม่พี่สตังค์หล่อมากเลย สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่เอฟ
เราไม่มีการแสดงช้างในตอนเช้านะครับ
ซี นะคะ สวัสดีทุกท่านเนาะนะคะคุณแม่
วันนี้วันช้างไทย มีแต่กิจกรรม
หล่อ
ด้านพิธีการ
นักเรียนก็มาเยอะนะคะ
ล้วนๆนะครับ
น้องๆมาร่วมกิจกรรมนะคะ วันช้างไทยที่ศูนย์คดของเรา หล่อสวยกันทั้งนั้นเลย ไปดูหนุ่มโชคมงคลกันเนาะนะคะ แม่แม่แม่รักมาอาหารเยอะเนาะนะคะ คุณแม่แม่รักมานะคะ ดูนะคะ ป้ายขึ้น อืมข้าวโพด มาข้าวโพดคิดถึงมามี <laughs> แม่คิดถึงมามี เพราะว่ามามีชอบข้าวโพด น้องโชคก็ชอบเนาะนะคะ แม่แม่มามีชอบมากเลย น้องโชคมงคลก็ชอบสุดๆเลย สวย สวย อาหารมีนะคะ เยอะแยะ นี่น้องช้างมารอนะคะ เข้าร่วมกิจกรรม สวัสดีแม่แม่
วันนี้มีนักเรียนในเขตจังหวัดสุรินทร์
นะคะ วันนี้นะคะแม่รักพอเดินได้นะคะ แม่รักเลยมาไลฟ์ให้แม่แม่ดูว่านะคะ
และ จังหวัดใกล้เคียงรวมพันกว่าคนนะครับ
หนุ่มน้อยของเราก็มาร่วมกิจกรรมบางช้างไทยด้วย
นักเรียนในเขตท้องที่นะครับมีท่านผู้อำนวยการโรงเรียนมาร่วมในงานด้วย คณะครูที่ดูแลนักเรียนก็หาที่นั่งพักนั่งคอยตามอัธยาศัยหรือ
นี่นะคะกลุ่มช้างแสดง แต่ละชุดสวยนะคะ เป็นนะคะเอกลักษณ์ของแต่ละเชือกเนาะนะคะ
นักเรียนจากแนงนุช กาบเพิง
คุณแม่
จากปราสาทจากจอมพระ
หนุ่มน้อยของเรานะคะ
จากอะไรแห่ง
ยังไม่มีชุด
หาจุดนั่งพักนั่งคอยได้เลยนะครับแล้วก็หาจุดที่จะ
ชุดไหนสวยนะคะจับจองตัดให้น้องโชคได้นะคะ
ร่วมป้อนอาหารช้างได้ตามสะดวก
แม่แม่พี่พี
พี่น้องชาวช้างก็ช่วยให้บริการนักเรียนคณะครูได้ถ่ายรูปร่วมด้วยนะครับ
่ดู โอ้ นี่น้องมินนี่
ครับตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เลยบ้านกระโถมาแล้วนะครับ
น้องมินนี่ชุดสีฟ้า
คณะครูนักเรียนที่อยู่ด้านนอกจะเดินทางมาถึงนะครับขอแนะนำให้เข้าสู่พื้นที่ได้เลย
พอดาวไม่กล้าเอาสายฟ้ามาเพราะว่าเวลาเจอเพื่อนๆเขาจะร้องกรีดกราดนะแม่แม่ก็เลยไม่เอามา
ตอนเช้าไม่มีการแสดงช้างให้เข้ามาชมขบวนช้างไทยนะครับอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะครับ คณะครูนักเรียนมาไกลสุดน่าจะเป็นโรงเรียนแนงมุดนะครับวันนี้จากกับเพิง ขอเชิญเข้ามาได้เลยนะครับ
เดินหาหนุ่มน้อยของเราอยู่ตรงไหนเนาะนะคะแม่แม่
ที่จอดรถเรียบร้อยเข้าสู่พื้นที่ชั้นใน ห้องน้ำห้องสุขาจะอยู่ฝั่งทิศใต้องค์พระพิฆเนศนะครับแล้วก็จุดถ่ายภาพจะเป็นช้างแมมมอธผมปุยหรือหน้าพิพิธภัณฑ์ช้างหรือ จะไปที่หอคอยก็ได้หรือจะไปหาช้างก็ได้ถ่ายรูปกับช้างนะครับพี่น้องชาวช้างออกมาให้บริการอยู่ตรง ด้านข้าง
พี่นโม
มีสัตว์มากขอให้คณะครูนักเรียนได้
อุ้ย
เข้าไปเรื่อยๆกับเดินชมดูก่อน ในระหว่างที่
คอมเมนต์ได้นะคะแม่แม่จ๋า
จะมีพิธีการบน อาคารชาวกวนนะครับ
พี่นโม แม่รักยังมองหาหนุ่มน้อยยังไม่เจอเลยค่ะแม่แม่ โอ้ยพี่นโม หุ่นสะปุ๊บเลยพี่นโม พี่นโม หุ่นตันมากเลยโอ้ โอ้นานไงหนุ่มน้อยร้อง ส่งเสียงบอกว่าผมอยู่นี่ หนุ่มน้อยส่งเสียงร้องแล้วแม่แม่ นี่ช้างเชือกนี้สุดหล่อ ไปเดินไปทางไหนเนาะนะคะแม่แม่ต้อง เดี๋ยวคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพี่ๆแม่แม่ ช้างเยอะแม่แม่รักก็นะคะห่วงสุขภาพตัวเอง แม่รักชุดชอบชุดพี่นิ้งหน่องชุดไทยสวยมากเลย เห็นไหมแม่แม่ นั่นไงหนุ่มน้อยแม่แม่เห็นหรือยัง เสียงอะไร เสียงอะไรเนาะ ร้องทำไมลูกร้องทำไม เสียงน้องโชคมงคลร้องค่ะแม่แม่ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะคะสวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะพูดคุยได้นะคะแม่แม่วันนี้ มาดูน้องโชคมงคลมาวันช้างไทย น้องช้างเยอะค่ะแม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี
หัวเท้า หัวเท้า
โอ้ ไปอยู่ใส่มาเดี๋ยวนี้หัวใจสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม อยู่เมืองเก้านั่นแหละ
บ่
ไปเลี้ยงของตาจงเลย
เป็นเรื่องของไผก็
ตาจงตาจง
บ่ สร้างหลายอยู่บ่นัก
โอ้ยปิดสวนแล้วถาวรแล้ว
บ่มีสวนแล้ว
หืม
บ่มีสั่งเลยบ่
อยู่เมืองไทยแล้ว
บ่มีอาเกียงเลยบ่
ฮะ อะไรอย่างโอ้โหเราคุณเดินที่เราวัว เราพูดไปที่ไหม รักษาแกงของเราอยู่
อุ้ยเสียงน้ำเพชรร้อง <laughs> ถ้ามามีมาเนาะนะคะแม่แม่นะคะ ถ้าเสียงน้ำเพชรร้องอย่างนี้ มีการวิ่ง
เออนี่ว่า
ร้องทำไมล่ะลูก
เดี๋ยวเริ่มปลาน่าจะสักร้อย เนาะเดี๋ยวดู พูดกลับแล้วสวัสดี
อะไรก่อนสิ
เออเปิดเอาโพดแต่งตัวกูไปกูไปพูด
ไป
โอ้แต่พูดตัว เฮ้ยขอคุยดูนะทำไร เอ็มเหรอ เอาไหม อาพร
อ่าว่า ไอ้ก็น่าคลั่ง
เฮ้ยอาพรพูดเรา
พอพันพอพัน พอ พอพันพอพัน
ของพันแล้วไม่รัก
ไอ้มันเดือนทำไมเนี่ยมันเดือนทำไมเนี่ย
ไม่ดีไอ้ เอาโบคุณเอาแล้วว่ามาไปอ่ะ เป็นจวงโบต้นจีเอ้ย
ดูพี่พี่นิ้งหน่องนม นิ่ง เนาะ
เวลา
อารุ่นเดียวกันกับนะคะ สายฟ้าเนาะนะคะ พี่นิ้งหน่องกับพี่สตังนะคะ
มาเราเอ้ย
ที่ได้ออกจากลานแสดงพร้อมกัน
คือว่าอะไร เออ
พี่นิ้งหน่องก็หล่อมามีก็สวย
เวลาเด้อ
พี่สตังก็เท่เลยนะคะแม่แม่
เออ เวลาสับไส้ เยนึ จีเฮ้ยนายเองดู ตะโกญาตินายเอง ไปเลยเลยอ่ะไป ไปมัน มาอะไร แล้วเวลาเบื่อคือ ไอ้มองมองแต่ไอ้ มองมอง
แล้วมองจุงแล้วมองกะลอเด็ดโดดดงละไว้ก่อนหนู
ไม่ไปเชื่อคือมองไม่ได้
นี่ก็เน้นแบบ นี่ก็เน้นเหนือ อยู่เพื่อนแม่กูนั่นก็ว่า
เดี๋ยวแม่รักนะคะ จะพาไปเดินดูนะคะ
เจียงหัวเจียง
กลุ่มช้างแสดงเนาะเพราะว่าสีสันสวย
แม่เจียงนะ วิ่งกันไปวิ่งไปหมด
แม่รักเดินออกมาตรงนี้แม่รักนึกว่ามีช้างตกใจหมดเลย นึกว่าช้างตัวเป็นๆนะคะ หุ่นค่ะแม่หุ่นหุ่น
นะฮะ ไอ้ไอ้ ที่สามเอา
เลิฟระวังนะครับเดี๋ยวตกนะลูก นั่นแหละกลัวตกเดี๋ยวเก็บ ก็นะคะ ช้างที่ถูกกันก็จะอยู่เป็นจุ่มเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนาะนะคะ คุณแม่โอ้น้องมินนี่ น้องมินนี่ร้อง โอ้โหโชคก็บอกว่า ผมอยู่นี่ครับ
นาโบนาโบ โอ้นาโบ
กะละมังอะไรเนาะ พานาโบ พี่ยอดทอง ถ้าแม่รักจำข้างหลังไม่ผิดเนาะนะคะ ชุดสีเหลืองทอง นี่นะคะ พี่ยอดทอง พี่ยอดทอง พี่สุพจน์ พี่ทองคำนะคะ พี่ทองแท่ง แม่แม่จำได้ไหมนี่พี่ยอดทองชุดสีเหลือง น้ำเพชรชุดสี อ่า สีกลมเนาะนะคะ พี่สุพจน์ น้องอึง นำโชค อึ่งอ่าง ชุดสีเหลือง พี่แท่ง พี่ทองคำ ชุดสีม่วง แล้วก็ ไม่รักจำไม่ได้ <laughs> พี่ทองคะแท่งนะคะ ตัวอ้วนๆตูดอ้วนๆนี้ใครเนาะนะคะอ๋อพี่ดาวมงคล ชุดสีขาว แล้วก็ สวมมงกุฎนี้นะคะ เป็นขออ่าน้อง น้องอะไรนะ น้องกะละมัง แล้วก็ พี่สงกรานต์นะคะ กลุ่มนี้ช้างแสดงนะคะ แม่แม่ เดี๋ยวแม่ละก็นะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ กับน้องช้างแสดงเลยนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะคะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้แม่แม่ทุกท่านนะคะ ร่วมอวยพรนะคะ วันช้างไทย เนาะนะคะ คุณแม่จ๋าขอให้แม่ทุกท่านนะคะ ประสบโชคดีนะคะอุ้ยชุดใหม่ไทยเนาะนะคะ เป็นกระโปรง สวยนะ อ๋อ น้อง น้องน้ำค้าง มีการร้อง น้ำค้างชุดสวย
นะคะของวันนี้นะคะ
เป็นชุดไหมไทย
เป็นศูนย์ราชการหลายๆศูนย์ราชการ
เมืองสุรินทร์ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์กด
ที่เรา
subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ร่วมกิจกรรมทำบุญเนาะระลึกถึงช้างที่เสียชีวิตนะคะแล้วก็หมอช้างนะคะ